เรานะคะทุกคนเราก็กำลังจะไป เวียดนาม เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า Vietjet เนี่ยค่ะเป็นยังไง เดี๋ยวจะถ่าย วิดีโอให้ดูนะ ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังเข้ามาที่เครื่องบินแล้วนะ นี่นะคะ ที่นั่งจะเป็นแบบนี้ ของ Vietjet นะคะ จะเป็นอย่างนี้ แอร์ก็น่ารักด้วย น่ารักน่ารักนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงเวียดนามเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็คือแบบอยู่ในสนามบิน แต่ก็เดินทางมาถึงนะคะ นี่ค่ะ เรามากับ
คำนวณอย่างดีครับว่าเราจะเดินไปข้างหน้า3ก้าวนะครับเขามาถึงปั๊บเขาจะไปอยู่ด้านหลังเรานะฮะอย่างดีสบายใจกว่า
และนี่คือร้านอาหารนะคะ ที่เรามา ที่แรก หลังจากที่เรามาจากสนามบินเมื่อกี้นะคะ ร้านอาหารก็สวยอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูอาหารกันนะคะ ข้างในเป็นยังไง และนี่นะคะ คือทีมงานของเรานะคะ นี่
เจ้า
ทีมงานของเรา เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนนะคะทุกคน
อ๋อมันคือแป้งแหนมเนืองที่กินกินเลย
อันนี้เป็นเมนูทั้งหมดนะคะ
ครับ ผมไม่เคยมาดานังครับแต่เคยไปเมืองอื่นแต่ไม่เคยเที่ยวนะ คือลง อันนี้คือส้มตำใช่ไหม
อันนี้อร่อยนะคะทุกคน
เหมือนส้มตำ
เพราะว่าอันนี้ก็ธรรมดาอะไรนะ
เขาใส่หัวปีด้วยอ่ะ
อันนี้ก็ ดีอ่ะ
ที่นี่เขากินหัวปีกันด้วย
อ๋อ อ๋อ เป็นเล้าแบบนี้ อ๋อ เป็นบาร์พี่ก็นึกว่าไอ้นี่ โอเค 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 อ๋อ แต่ว่ามันยังไม่เปิดอะดิ นี่ไง โอเค ระหว่างทางเราเดินมาพิพิธภัณฑ์นะคะทุกคน
และฝนก็ตกด้วยตอนนี้
นี่คือ ฝนตกแล้วเราก็บอกว่าเราไม่เอาหมวกมาแบบนี้ <laughs> เราไม่เอามา นะคะทุกคน อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในก่อนนะคะ อันนี้คือระหว่างทางนะคะ แบบมีความแบบเวียดนามจริงๆอะเนาะ
พี่น้องซื้อลอตเตอรี่
มีแต่คนเรียกกูว่า
นี่ไง ลอตเตอรี่เวียดนามออกทุกวัน
เอ้ย คิดถึงลูกมากเลย <laughs> คิดถึง นะคะ สรุปนะคะทุกคนที่นี่ก็คือที่ไกด์พูดก็คือบ้านโบราณ ที่ของเวียดนามที่คนจีนเป็นคนสร้างนะคะ แล้วก็เป็นมรดกโลกนะคะ เนี่ยคือจุดสำคัญนะคะ เท่านั้น ต่อไปเราเดี๋ยวจะไปที่ต่อไป อ๋อโอเคค่ะ อันนี้คือสะพาน อ๋อ ตรงนี้ที่เขาบอกสวย นี่ โอ้ยสวยจริง มีเฟื่องฟ้าด้วย นี่ค่ะ แต่นกนี้คือตามเรามาทุกที่นะ พี่ว่าไหม เออ สุดยอด อยากจะบอกว่าตากล้องคนนี้สุดยอดนะคะ ว้าวร้าย <laughs> ว้าว นี่นะคะ เขากำลังแบบ
โอเค
ว่าถ่ายรูปกันนะคะ
พี่บอสเร็วๆตามช่างภาพมาด้วยค่ะ
วัดอะไร
คือเราไม่รู้ประวัติแต่จริงๆวัดเนี้ยมีประวัติเป็นวัดแบบ
เนี่ยนะคะ ต้องมาวัดนี้นะคะ เดี๋ยวเราถามเอา
วันนี้เสียค่าเข้าด้วยนะจำไม่ได้แต่จำได้
คือเช็คอินปุ๊บไม่มีภาษาอังกฤษเลยไม่ได้ภาษาเวียดนามเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ใกล้
ใช่
วัดอะไรคะ
ศาลเจ้ากวางตุ้งครับ บูชาเจ้าแม่ทับทิม
อุ้ยเจ้าแม่ทับทิมด้วย
เทพแห่งความมานะครับ ซื่อสัตย์กวนโอ แล้วก็เทพแห่งการเงินทองโชคลาภไซซีเอียครับผม
โอเค
ไปกราบไหว้
ปะกลับไหว้กันเถิด โอเค นมหมวกแก๊ป โอเค นี่นะคะ ป่า
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ร้อนมากเออร้อนมาก
นะคะ อันนี้นะคะทุกคนเรากำลังทำบุญกันอยู่นะคะ อันนี้ก็คือประมาณคนละประมาณ300,000 ดอง แต่ว่า
V
เรารวมกันทำนะคะ
R Will Success For
เช็ควัน
โอ้
จุกว่า
ด้วยนะ จุด
จุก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 
อ่ะพี่ร่วมกันจุด
อ่ะจุดก่อน อ่ะโอเค
ถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ
นี่ถ้าเป็นคนไทยจะอย่างนี้
ดิฉันอยากจะถ่าย
อ่ะ
นี่ อันนี้คือของเรานะคะ
ของเรา
อันนี้ของเรามีชื่อพวกเรา
มีชื่อพวกเราอยู่
เรา อ่ะ
ไม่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 
no no no
no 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 no
ไม่ต้องจับ
อ๋อ
จับ
จับอ๋อ
อ่ะ โอเค
อ่ะด้วยกันพี่เปิ้ล
เอาเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจุดร่วมกันนะคะ
ให้เขาเลยครับเดี๋ยวเขาถ่ายให้
โอเค ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะทุกคน
มันร้อนมากเลยว่ะมันร้อนแบบ
1 2 3
นี่วิดีโอนะ
ถ่ายได้วิดีโอก็ถ่ายได้
ถ่ายได้ด้วยเหรอ
ถ่ายได้ โอเคค่ะ งานปะ
แล้วกลุ่มเราอยู่ไหนวะ
นั่นน่ะสิ
ยังไง
อ๋อแต่เขาบอกว่าถ้าเราเดินนั่นบัตร5อยู่นู่น B5 B5 ไปไหนต่อคะ
ระวังรถค่ะ
หมายถึงย้อนกลับไปตรงที่น้องถ่ายรูปเมื่อกี้เหรอ
อ๋อเขาแค่นี่เฉยๆเว้ยพี่
อ่ะไปสิ
ร้านอยู่นี่
ว่าไม่ใช่อะไรนะ ของก๊อปเยอะมากเลยเนอะ
แบบเขาจะบอกว่าเขาไม่ได้กรอบนะเขาทำ by เวียดนาม made to of เวียดนาม
อ๋อเขาต้องพูดแบบนั้นโอเค ปะ
ยอมในแดดครับผม
แต่นี่มันหาปัญหา
นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบ ไปค่ะ
โอ้โห มันต้องชันเหลือเกิน
ไปโอ้โห นี่คือร้านข้างบนนะคะ
เจ๋งว่าก ได้
ได้เลยครับ
หมายถึงว่าดิวไม่ได้อ้าวแล้วเมื่อกี้เพื่อนของเราไปไหนแล้วอ่ะ
เพื่อนใคร เพื่อนพี่เปิ้ล
ไม่ชื่ออะไรนะคนนั้น
ไม่ใช่
อ๋อ
ที่มาใคร
ที่เดินมากับเรา
ไปไหนอ่ะ
ของแอมดูดีมากมาแล้วนะคะของแอม
พี่โอ ถ้าเบาหวานนี่คนละเรื่องเลยนะ
ลิ้นจี่
เบาหวานนี่คนละเรื่องเลย
รอเบาหวานนี่ใช่ป่ะ
เบาหวานนี่ไม่รับนะ
ไม่รับหรอ
สวยอ่ะแสงได้เลยอ่ะ
ประวัติไม่ค่อยรับเลยยากมาก ถ้าจะรับก็คือเพิ่มเบี้ยรุนแรง
นี่นะคะ ที่เราบอกว่าอะไรนะลิ้นจี่โคบิวบิวอะไรน่ะก็คือ
แกนี่มันแบบสายนี่นะ
กาแฟนี่นะคะกาแฟลิ้นจี่นะคะทุกคน
คุณเรียกมาเนี่ย
อือหือ
เอาไปแจกเด็กไงแจกเด็กไง
จืดขึ้นมาเลยอ่ะ
ไปเหงียนกับพี่ไหม
เก็บ อุ๊ยอันนี้ดีเนอะกระเป๋าอันนี้
นี่เขาเรียกสะพานอะไร
นี่นะคะ
ก็ไม่สะพานไม่มีชื่อเรียกแต่เนี่ยเขาจะมาถ่ายรูปกันเพราะมันจะมีป้ายสวยอัน
นี่เมื่อกี้โดนอันนี้มานะคะซื้ออันนี้มา